เพื่อนๆสมาชิกครับ ใครที่ตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งสุดคุ้มค่ากับราคา 169,000 บาท คุณได้ Chevrolet Captiva 2.0 LTZ ตัวท็อปสุด เครื่องยนต์ดีเซล ไม่เคยติดแก๊สรถเดิมๆทั้งคัน ปี 2010 ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ตัดสดไม่บวก VAT 169,000 บาท โอ้โหครับได้สีขาว บันไดสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานแท้ๆรถวิ่งมาแสนต้นๆเองนะครับเพื่อนๆ สวยงามลงตัวแม็กหล่อๆเลยนะครับคันนี้ โอ้โหครับรีบจัดเลย รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ตรงปกน่าใช้ประหยัดเงินไปเยอะเลยนะครับอะไหล่มีเยอะทั่วประเทศไม่ต้องห่วงครับ โอ้โห ศูนย์บริการมีการเปิดเอกชนมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ผิดหวังครับกับคันนี้ รีบจัดด่วนเลยนะครับ จองผ่านร้านนะครับ 3,000 บาทเท่านั้นเอง คุณได้ 7 ที่นั่งไปเที่ยวช่วงปีใหม่นี้เลย ห้ามพลาดเลยนะเพื่อนๆ รถเข้ามาช่วงเที่ยงนี้เองนะครับ รถเพิ่งเข้ามาช่วงเที่ยงนี้เองย้ำนะครับ ล่าสุดเลยนะครับเพื่อนๆ และเปิดราคาโปรพิเศษแบบนี้ไปชมคลิปเต็มๆกันนะครับ ไฟหน้าใสๆ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ โอ้โหครับนี่ฮะ ดูถ่ายเรียวๆให้เห็นเต็มๆเลยครับ ไม่จองไม่ได้แล้วครับนะคุณจะติดขัดอะไรนะครับ วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ก็จองไว้ก่อนครับ ไม่งั้นพลาดโอกาสดีๆ กับรถครอบครัว ราคาล้านสี่ล้านห้านะครับ วันนี้เหลือเพียง 169,000 บาท โอ้โหครับ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ซื้อเก๋งยังได้เก๋งเล็กๆนะฮะ เท่ากับนิสสันมาร์ชอะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่านี้คุณได้7ที่นั่ง มันคุ้มสุดคุ้มแล้วครับ สมรรถนะช่วงล่างการประหยัดน้ำมันไม่ต้องห่วงครับ สุดๆ จริงๆครับคันนี้ใครพร้อมขอคนพร้อมนะครับ โทรมาเลยครับ 0885845375 เดี๋ยวจองให้เลย